สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ ตอนนี้นะคะก็ไม่เช้าแล้วนะคะ ก็ทำงานบ้านวนไปค่ะ แต่ก็ไม่ลืมนะคะที่จะมาส่งงานนะคะ คลิปยาวนะคะ ให้ระบบนะคะ ทุกคนจ๋าวันหยุดของเราอย่างนี้นะคะ ถึงมีงานบ้านนะคะ งานประจำมากแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องแบ่งเวลานะคะ มาทักทายพูดคุยส่งงานเพื่อนๆนะคะ เพื่อทำให้ทุกอย่างนะคะเกิดความสมดุลนะคะ ไม่ว่าจะการไปมีส่วนร่วมการส่งงานสม่ำเสมอนะคะ ทุกคนจ๋าการไปมีปฏิสัมพันธ์การโพสต์งานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกชิ้นงานนะคะ ทุกข้อความทุกการโพสต์นะคะ มันก็คือการสร้างรายได้ของเรานะคะ ยิ่งเพื่อนๆท่านไหนนะคะ สร้างรายได้ ได้รับเครื่องมือจากการสร้างรายได้จากเนื้อหาแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าเรานะคะก็ต้องยิ่งขยันนะคะ ทุกโพสต์ ทุกคลิป ทุกข้อความนะคะ ที่เราโพสต์ไปก็จะเกิดการสร้างรายได้ได้ในทุกๆโพสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดการเข้าถึงที่เพื่อนๆทุกคนสนับสนุนเรานะคะ ทุกคนจ๋าเรานะคะ ต้องทำงานทุกอย่างไม่ว่างานบ้าน งานประจำงานครีเอเตอร์ไม่ว่าช่องทางไหนๆนะคะ เราต้องทำให้เกิดความสมดุลสม่ำเสมอ เราอาจจะไม่พีคที่สุด แต่เราก็จะรักษาเสถียรภาพอยู่ในระดับที่กำลังดีแล้วก็ไม่ทำให้ช่องเรานะคะ ลดค่าการมองเห็นนะคะ ทุกคนจ๋าการส่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวข้อความใดๆก็ตามแต่นะคะ ทุกคนจ๋าในแต่ละวันนะคะ ก็ยังอยากยืนยัน ขอความร่วมมือด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าเราต้องส่งงานให้ครบ ตามที่ระบบนะคะ ให้มาในการสร้างรายได้จากเนื้อหาก็คือนะคะ ทุกคนจ๋าขอย้ำตลอดเวลาคือหนึ่งต้องมีสตอรี่นะคะ ข้อความนะคะ ภาพนิ่งนะคะ คลิปสั้นคลิปยาวนะคะห้าอย่างนี้นะคะ ทุกคนจ๋าเป็นนะคะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องส่งให้ระบบนะคะ ในการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ เพราะว่าเครื่องมือของการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ เราต้องมีงาน ห้า ชิ้นนี้ส่งให้ครบในทุกๆวันนะคะ ระบบก็จะมองว่าเราส่งงานครบ ส่งงานเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ บ้านนี้ก็ทำงานบ้านวนไปนะคะ แต่เราก็ต้องแบ่งเวลานะคะ ไปทักทายเพื่อนนะคะ ไปส่งงานนะคะ แล้วก็ทำคลิปส่งเหมือนเวลานี้นะคะ ทุกคนจะแบ่งงานแบ่งเวลาให้สมดุลกันนะคะ เพื่อช่องของเราจะได้เติบโตนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็ส่งกำลังใจสู้ๆค่ะ ทุกอาชีพขยันมุ่งมั่นอดทนนะคะ สู้ไปด้วยกันจ้า